ขณะเดียวกันตำรวจได้มีการเรียกวิศวกรผู้ควบคุมงาน 3 คนมาสอบปากคำแล้ว และอีกด้านหนึ่งเราก็ได้เห็นถึงบรรยากาศแห่งความสูญเสีย เพราะนี่ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นะครับหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากครั้งนี้นะครับทางคุณแต๋วครับเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษภรรยาชายชาวเยอรมันที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครนหล่นใส่รถไฟ เดินทางมาขอรับเล่มพาสปอร์ตของสามีและกระเป๋าเอกสารต่างๆของเธอบอกว่าเธอกับสามีชาวเยอรมันเนี่ยนั่งรถไฟจากกรุงเทพมาด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เธอเองนี่คือผู้รอดชีวิตเลยเธอนั่งกับสามีชาวเยอรมันกำลังจะไปที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนั่งอยู่ขบวนที่3ครับหลังเกิดเหตุสามีเสียชีวิตคาที่เลย เธอนั่งอยู่ข้างๆสามีคุณผู้ชมนึกภาพนะนั่งอยู่บนขบวนรถไฟเดียวกันนี่แหละครับนั่งอยู่ข้างๆกันสามีเสียชีวิตคาที่ส่วนตัวเธอเองบาดเจ็บเธอบอกอยากให้หน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยปรับปรุงการทำงานให้มีความปลอดภัยหน่อย ประชาชนไม่ควรจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ขณะที่นายอาพันดีพร้อมด้วยญาติผู้เสียชีวิต5คนจากจังหวัดยะลาได้มาติดต่อขอรับทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตทั้ง5คนครับจากพนักงานสอบสวนสภ.สีคิ้วท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นพี่น้องและเป็นเพื่อนกัน
อืม
มาด้วยกัน
ค่ะ
กำลังจะเดินทางไปเยี่ยมญาติที่อุบลราชธานีก่อนเดินทางยังไลน์คุยกันอยู่เลยไม่คิดว่าจะมาประสบเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งถือว่านี่เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวหลังจากนี้จะไปติดต่อขอรับศพที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดครับ
มารับของผู้เสียชีวิตแล้วก็ ไปรับศพที่โรงพยาบาล
เป็นญาติของเราเนาะ
มหาราช ใช่ครับ
กี่คนครับ
ทั้งหมด5คนรวมเพื่อนๆพี่ชายมารับทรัพย์สินครับ
มีอะไรบ้างครับ
นี่จะมีกระเป๋าแล้วก็โทรศัพท์เสื้อผ้า แต่ยังไม่ครบ ต้องรอไปดูที่โรงพยาบาลรามาครับมหาราช
ที่มาด้วยกันเป็นญาติกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เป็น ญาติกันทั้งหมดเลยครับญาติแท้ๆกันทั้งหมดเลย
ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรนครราชสีมาบอกว่ากรณีผู้โดยสารมากับขบวนรถไฟที่ว่าสูญหายไป3คนเนี่ยล่าสุดตรวจสอบแล้วนะคะว่า2คนได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาอีก1คนซื้อตั๋วค่ะแต่ไม่ได้ขึ้นรถเพราะญาติมาหลายคนก็เลยเปลี่ยนมานั่งรถตู้มาที่จังหวัดนครราชสีมาสรุปว่าประเด็นที่บอกว่าคนหาย3คนไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ตรวจสอบครบทุกคนแล้วส่วนทางด้านคดีค่ะตอนนี้ก็ระดมพนักงานสอบสวนจากหลายโรงพักเลยเกือบ40 นายมาช่วยกันสอบปากคำญาติผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ญาติของคนเจ็บตอนนี้เดินหน้าไปแล้ว70 ปากแล้วก็ยังมีการเรียกสอบวิศวกรผู้ควบคุมงานวิศวกรผู้ควบคุมเครื่องจักรและผู้ควบคุมการเดินรถ3คนซึ่งให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่ะ
ทีมพนักงานสอบสวนก็ได้ นำ ผู้เกี่ยวข้องนะครับทางฝ่ายก่อสร้างนะครับ ก็มี วิศวกรนะครับ ที่ควบคุมงานวิศวกร โครงการนะครับ แล้วก็ฝ่ายเครื่องจักรเครื่องกลนะครับกำลังสอบสวนอยู่ครับรายละเอียดก็ อยู่ในคำให้การนะครับกำลังสอบสวนอยู่กันนะครับ
คำให้การพอเป็นประโยชน์ที่จะนำไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ไหม
ครับคำให้การมีประโยชน์ครับ ได้เนื้อหาได้ข้อมูลครับ ซึ่งเราจะรวบรวมให้ได้มากที่สุดนะครับ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตตอนนี้แพทย์อยู่ระหว่างตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานและอัตลักษณ์ต่างๆก่อนส่งมอบร่างให้กับญาติรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ